ใครเกิดวันอังคารยกมือขึ้น ครึ่งเดือนหลังนี้ การงานการเงินความรักเป็นยังไงไปดูกันเลย งานเด่นสุดๆ ช่วงนี้ พลังลุยงานของคุณมาเต็มที่ งานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นหรือแก้ปัญหาซับซ้อนคุณเอาอยู่แน่นอน แต่ระวังอารมณ์ร้อนนิดหนึ่งใจเย็นๆแล้วทุกอย่างจะไปได้สวย การเงิน เริ่มเข้าที่เข้าทางรายได้จากความพยายามก่อนหน้านี้เริ่มออกดอกออกผลแล้ว แต่ช่วงนี้อย่าเผลอ ใช้จ่ายกับของที่ไม่จำเป็นนะ เพราะปลายเดือนอาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ความรักคนโสด มีลุ้นจะได้เจอคนใหม่ๆ ผ่านงานและเพื่อนแนะนำ แต่ต้องดูดีๆ อย่าเพิ่งเทใจจนหมด ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้ต้องใจเย็นให้มากขึ้นระวังคำพูดประชดประชันที่อาจเกิดทะเลาะกันได้ สุขภาพ ช่วงนี้จะแข็งแรงขึ้นแต่ระมัดระวังเรื่องการปวดหัวจากความเครียดหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เคล็ดลับเสริมดวงช่วงนี้แนะนำทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่นถวายน้ำดื่มหรือปล่อยปลาเพื่อเสริมดวงให้ปังยิ่งขึ้น ดวงครึ่งเดือนหลังนี้คนเกิดวันอังคารงานดีเงินดีความรักมีลุ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าแม่นไหม